นี่แหละค่ะย่างหมูย่างปลานะคะวันนี้ก็ จะย่างปลานะคะ ย่างปลาหมายถึงว่าเกลือนะคะ พอกเกลือนะคะแล้วก็หมูย่างนะคะ นี่นะคะคอหมูย่างนะคะ พอกเกลือนี่ก็ย่างหมูอีกเตาหนึ่งนะคะ อีกเตาหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ให้ร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดู นี่ค่ะนี่กำลังทำขนมจีนอยู่นะคะ นั่นเตานะคะ เตา อ่า นี่นะคะกำลังย่างแล้วก็ เราเอาขนมจีนเอ แล้วก็ไอ้นะคะ
อันใหญ่ตัว
นี่นะคะ ไอศครีมนะคะอันนี้นะคะ
อันนี้แฟน
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวขอเข้า YouTube ก่อนนะ
จ้ะ
อันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นรสนะคะเขาอร่อยใช่ไหมนี่นะคะดูนะคะนี่ที่
จ้ะ
ปลาเผาหมูแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เรามาดูนะคะ เออไอศครีมนะคะรสอร่อยหวานมันนะคะนี่ใคร
ไอติมกะทิสด
อ่าเห็นไหมแม่ค้าบอกว่าไอศครีมกะทิสดเลยนะจ๊ะนะคะนะคะ
จ้ะ
เนี่ยค่ะนี่อร่อยนะคะวันนี้เราก็ เลี้ยงณอากาศร้อนนะคะแล้วมันก็จะแบบชอบกินเย็นๆนะเนาะกินเย็นๆน่ะกินเย็นๆและอร่อยนะคะนั่นก็พี่ๆน้องนะคะลุง
จ้ะ
เท่าไหร่ทั้งหมด
ป้าน้าอานะมากิน
เนาะ
ฮะ
เทียน
ก็เพิ่งตักเองเนี่ย
นี่นะคะ
บอกไอ้นั่นจ่ายแล้วบอก
ยัง
เดี๋ยวก็รวมยอดเลย
กี่บาท
รวมยอดจ่ายนะจ๊ะนี่ค่ะเผานี่ค่ะ
รวมยอดเลย
อ่า
เท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
จ้ายี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ลุงจ่ายยี่สิบห้าบาท
ลุงกำลังนั่งกด ขนมปัง ชุดเท่าไหร่นะยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
จ้า
ชุดละยี่สิบห้าบาทเมื่อกี้เมื่อกี้เด็กมันเด็กจ่ายไปแล้วใช่ไหมคะ
แก้วสิบบาทนมปังสิบห้าบาท
ค่ะขนมปังสิบห้าบาทก็เป็นยี่สิบห้าบาท
จ้า จ้า
แล้วก็รูนี่ล่ะ อารมณ์นี่ไปแล้วใช่ไหมเอามาอีก
เอานมปังอะไร
นมปังเทเสื้อเราด้วย
ไม่มีไม่มีบอกไม่มีที่ไว้แล้วบอกมันเต็มเต็มเดี๋ยวก็ละลายหมดเอาเฉพาะกินตอนนี้เลย
ขนมปัง ขนมปังสามอันถ้วยหนึ่งอัน
ค่ะขนมปังสาม
จ้า
อีกสามใครเอาอีกไหมขนมปังน่ะ
อยู่บ้านจ้ะ
ไอติมเอาติมใช่ไหม ไม่เอาติมเปล่านี่ค่ะให้คนแก่ๆนะคะ อากาศร้อนก็จะกินไอติมนะคะนี่ค่ะกำลังสั่งไอไอศครีมให้นะคะนี่นะคะ ให้คนแก่นะคะ อากาศร้อนก็ชอบกินนะคะกำลังนั่งเผาปลานะคะ เดี๋ยวไปกินข้าว ค่ะ นี่นะคะ จะใส่ถ้วยไว้คุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวมัน
มีแก้วฝาปิดไว้ใช้สองฟิตนะคะ
มีไหม
นี่จ้ะ
เอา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 ใส่ไว้ช่องฟรีซเพราะว่าที่มันตู้เย็นมันเต็มหมูอ่ะ
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวใส่ไว้ให้เขาเดี๋ยวคิดรวมเลยนะคะ
จ้ะ
นี่นะคะอร่อยนะคะโอเคนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแม่แม่ค้าบ๊ายบายด้วยจ้าสวัสดีนะคะ
จ้า